คุณกำลังอยู่กับสำรวจโลกลี้ลับ ทุกคนรู้ดีครับว่าสำเพ็งคือศูนย์กลางการค้าที่ไม่มีวันหลับไหล แต่มีกฎเหล็กที่พ่อค้าแม่ค้าแถวศาลเจ้าอันนี้เก่งรู้กันดีคือ ถ้าเห็นโคมแดงกระพริบ อย่าเดินต่อ เรื่องนี้มาจากคุณเก่ง พ่อค้าที่คลุกคลีอยู่กับที่นี่มาทั้งชีวิต แต่เขากลับเกือบเอาชีวิตไม่รอด เพราะดันไปก้าวข้ามเส้นแบ่งมิติ ในคืนที่โคมไฟทำงานผิดปกติครับ คืนนั้นเวลาดึก เฮียเก่งต้องไปรับสินค้าในตรอกที่ลึกที่สุด เขาใช้เส้นทางตรอกอันเนี้ยเก่งเป็นทางลัด ซึ่งปกติโคมไฟจีนสีแดงหน้าศาลเจ้าจะส่องสว่างนิ่ง ๆ เพื่อคุ้มครองทางเดิน แต่คืนนั้นเฮียเก่งสังเกตเห็นว่าแสงสีแดงมันดูแปลกกว่าปกติ มันสาดลงบนผนังตึกไม้เก่าๆ จนเห็นเงาตะคุมๆของหุ่นโชว์เสื้อผ้า ดูเหมือนคนกำลังยืนก้มหน้า จังหวะที่เขาเดินผ่านหน้าศาลเจ้า โคมไฟแดงทุกดวงเกิดกระพริบถี่ๆ พร้อมมีลมแรงที่พุ่งออกมาจากข้างในศาลเจ้า เฮียเก่งพยายามจะเดินต่อ แต่เขากลับพบว่าตรอกมันแคบลง จนเขารู้สึกอึดอัด คล้ายผนังตึกกำลังบีบเข้ามา และที่น่าตกใจคือ กลิ่นธูปที่ควรจะหอม กลับกลายเป็นกลิ่นสาบคาวเลือดที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เฮียเก่งตัดสินใจหยุดเดิน เพราะความรู้สึกบอกว่านี่ไม่ใช่ทางเดิมที่เขาคุ้นเคย เขาเหลือบไปเห็นประตูตึกไม้ข้างศาลเจ้าที่เปิดแง้มไว้ แสงสีแดงจากโคมสาดเข้าไปข้างในทำให้เขาเห็นอาม่าคนหนึ่ง นั่งก้มหน้าพับกระดาษกงเต็กอยู่ท่ามกลางความมืด เขาเลยร้องถามว่า ทางออกไปทางไหนครับอันเนี้ย อาม่าไม่ตอบ แต่ค่อยๆ ชูนิ้วมือจากกระดาษกงเต็กขึ้นมา แล้วชี้ไปที่โคมไฟสีแดงที่กำลังกระพริบอยู่เหนือหัวเฮียเก่ง วินาทีนั้นเฮียเก่งเงยหน้าขึ้นมอง และเขาก็ต้องช็อก เพราะในดวงโคมแดงนั้น มันไม่ได้มีหลอดไฟ แต่มันมีดวงตาคนอยู่ข้างในที่กำลังจ้องลงมาที่เขา พร้อมเสียงกระซิบจากในศาลเจ้าว่า ของแก้บนยังไม่ครบ ขาดอีกหนึ่งนิ้ว เฮียเก่งตกใจไม่รอช้าครับ เขารีบวิ่งย้อนกลับทางเดิมแบบไม่คิดชีวิต แสงสีแดงที่กระพริบอยู่เหมือนจะไล่กวดหลังเขามาติดๆ จนเขาพุ่งตัวออกไปถึงถนนราชวงศ์ได้สำเร็จ แต่กับความรู้สึกเหมือนมีของมีคมบางอย่างบาดเข้าที่ข้อมือซ้ายอย่างรุนแรง พอมาถึงที่มีแสงไฟสว่าง เฮียเก่งก็เข่าอ่อน เพราะข้อมือซ้ายของเขามีรอยไหม้แดงเป็นรอยนิ้วมือขนาดเล็ก บีบจนห้อเลือด และที่น่าตกใจที่สุดคือ นิ้วก้อยซ้ายของเขามีแผลมีเลือดไหลออกมา เหมือนโดนมีดโกน แต่มันมีคราบขี้เถ้าธูปหนาอุดรอยแผลไว้ เหมือนเป็นการพยายามสมานแผล วันรุ่งขึ้นเฮียเก่งเอาของไปไหว้ นิ้วที่ปวดและรอยไหม้ก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย อย่าลืมกดติดตามสำรวจความลี้ลับถัดไปกับเรานะครับ